เกร็ดความรู้กับโรงพยาบาลมะเร็งชลบุรี วันนี้เสนอตอน การตรวจเต้านมด้วยตนเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับกุ้งเต้นค่ะ
กุ๊กกิ๊กค่ะ
วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรกันดีคะพี่กิ๊ก
วันนี้นะคะเราจะมาสอนการตรวจเต้านมด้วยตัวเองกันค่ะ เพราะในปัจจุบันนี้โรคมะเร็งเต้านม ถือว่าเป็นโรคมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในผู้หญิงเราค่ะ และยังมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ค่ะ แล้วพี่กิ๊กทราบไหมคะว่าผู้ชายก็เป็นมะเร็งเต้านมได้นะคะ โดยพบว่าผู้ชายเป็นมะเร็งเต้านมได้หนึ่งในร้อยของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมทั้งหมดค่ะ ซึ่งการคัดกรองมะเร็งเต้านมสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ วิธีที่หนึ่ง การตรวจเต้านมด้วยตนเองอย่างน้อยเดือนละครั้ง หรือ Breast Self Examination ค่ะ วิธีที่สอง ตรวจโดยแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ หรือ Clinical Breast Examination ค่ะ วิธีที่สาม เป็นการตรวจด้วยเครื่องถ่ายภาพรังสีเต้านม หรือ Mammography และวิธีสุดท้ายเป็นการอัลตราซาวด์เต้านม หรืออัลตราซาวด์ breast ค่ะ
ในส่วนของวันนี้นะคะ เรามาดูวิธีการตรวจเต้านมด้วยตนเองกันค่ะ การตรวจเต้านมด้วยตนเองมีสองขั้นตอนค่ะ คือการดูและการคลำ เราไปดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการดู วิธีการดูคือให้ยืนหน้ากระจก ปล่อยแขนแนบลำตัวทั้งสองข้างค่ะ หรือยกมือเท้าสะเอว หรือยกมือประสานนิ้วที่ต้นคอ หรือยกมือชูขึ้นเหนือศีรษะ แล้วสังเกตดูสิ่งต่อไปนี้ค่ะ หัวนม ระดับของหัวนมควรจะอยู่ระดับเดียวกัน หัวนมไม่ควรถูกดึงรั้งเอ็นไปข้างใดข้างหนึ่ง และไม่ควรมีน้ำเหลืองหรือน้ำเลือดไหลออกจากหัวนม ไม่ควรมีแผลผิวถลอก หรือแผลเกิดจากก้อนนูนแตกออกมาบริเวณผิวค่ะ ฐานหัวนมควรมีผิวเนียน ไม่ควรมีรอยบุ๋มดึงรั้งลงไป ผิวเต้านมควรมีผิวเนียน ไม่ควรมีลักษณะผิวบวมหนา รูขุมขนใหญ่เหมือนผิวส้มค่ะ และสุดท้ายนะคะ ระดับและขนาดของเต้านม เต้าทั้งสองข้างควรอยู่ระดับเดียวกัน ควรมีรูปร่างใกล้เคียงกันค่ะ
ขั้นตอนที่สองคือการคลำ ซึ่งการคลำจะมีสามแบบ จะเลือกใช้แบบใดก็ได้ โดยการคลำจะต้องใช้สามนิ้ว ได้แก่นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง และใช้บริเวณปลายนิ้วในการคลำ โดยการคลำจะต้องให้มั่นใจว่าครอบคลุมเนื้อเยื่อบริเวณเต้านมทั้งหมด มาดูแบบในการคลำกันค่ะ แบบที่หนึ่งเรียกว่าแบบก้นหอย หรือแบบตามเข็มนาฬิกาโดยเริ่มคลำจากหัวนมวนออกตามเข็มนาฬิกาจนถึงบริเวณรักแร้ แบบที่สอง แบบนอนขึ้นลงขนานกับลำตัว โดยใช้นิ้วมือทั้งสามนิ้ว คลำสลับขึ้นลงไปมาตามรูปให้ทั่วทั้งเต้านม แบบที่สาม แบบรัศมีรอบเต้านม โดยให้คลำเข้าและออกจากส่วนเต้านมไปยังฐานเต้า ทำซ้ำเป็นรัศมีรอบเต้านม และใช้สามนิ้วกดอุ้มเว้ารักแร้และบริเวณไหปลาร้า ดูว่ามีต่อมน้ำเหลืองโตหรือไม่ หลังจากนั้นใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ บีบหัวนมเบาๆ ดูว่ามีน้ำเหลืองหรือเลือดไหลออกมาหรือไม่
สำหรับผู้หญิงอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ควรตรวจเต้านมเป็นประจำทุกเดือน ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการตรวจคือ เจ็ด วันนับจากประจำเดือนวันแรกค่ะ หากพบสิ่งผิดปกติใดๆบริเวณเต้านม ควรรีบปรึกษาแพทย์โดยเร็วนะคะ
เพราะมะเร็งเต้านมสามารถรักษาให้หายได้ถ้าตรวจเจอตั้งแต่ระยะแรก อย่าลืมตรวจเต้านมด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอกันทุกเดือนนะคะ วันนี้เราสองคนขอลากันไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย